วันนี้ครับเนื่องจากว่าเป็นวันสตรีสากลนะครับชมรมสตรีเทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับ3ชมรมสตรีอาเซียนได้มอบทุนการศึกษามอบจักรยานและผ้าห่มกันหนาวเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2565 ครับ
ค่ะ
ที่หอประชุมอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนายวัชพลคำอ้อปลัดอาวุโสอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นได้เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนจำนวน 15 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมทั้งมอบจักรยานให้กับเด็กที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารนะครับจำนวน 15 คันและมอบผ้าห่มกันหนาวเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเขาสวนกวางจำนวน 120 รายกับ 19 ครอบครัว เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2565 นะครับ
ค่ะ
ตามโครงการเยี่ยมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพครั้งที่ 12 โดยได้ร่วมมือกับ 3 องค์กรประกอบไปด้วยชมรมสตรีอาเซียนเทศบาลนครขอนแก่นสมาคมสตรีอาเซียนกาฬสินธุ์และชมรมสตรีอาเซียนเทศบาลชุมแพครับ
ค่ะนางอรนุชศิริสวัสดิ์ประธานชมรมสตรีอาเซียนเทศบาลนครขอนแก่นกล่าวนะคะว่าชมรมได้มีการก่อตั้งมาแล้ว 7 ปีค่ะตลอดระยะเวลาได้มีการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอในการช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมเด็กนักเรียนท้องก่อนวัยห่างไกลยาเสพติดการจัดอบรมผู้สูงอายุเสริมสร้างสุขภาพกายใจเป็นสุขและในวันนี้นะคะวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลทางชมรมสตรีอาเซียนเทศบาลนครขอนแก่นจึงได้ร่วมกันกับสมาคมสตรีอาเซียนกาฬสินธุ์และชมรมสตรีอาเซียนเทศบาลชุมแพจัดงานดังกล่าวขึ้นภายใต้โครงการเยี่ยมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพครั้งที่ 12 ซึ่งการจัดงานก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการโควิด -19 อย่างเข้มงวดนั่นเองค่ะ